หลอดเล็กไม่ทันใจจ้ะ
มันตายอดตายอยากมาจากไหนกันวะเนี่ย
เมื่อกี้กินมาแล้วนี่
บาย เขาไปไหนกันนั่น ถึงแล้วแต่ช่วยด้วยมันจะตีลังกา เค้กจะตีลังกา อันนี้ของพี่กิ๊ฟพี่หน่องใช่หรือไม่
อือฮึ
มีพี่กิ๊ฟพี่หน่องฝากของขวัญมาให้น้องออนนะคะ แล้วก็เราก็มีเค้กมา birthday surprise กันนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนที่พิษณุโลกที่เราไปกินเลยอะ
อืม ก็น่าจะเป็นอีกสาขาหนึ่งมั้ง
เออ สยามบุระคาเฟ่
ขึ้นไปตรงไหนอะข้างบนเหรอ
ขึ้นตรงไหนก่อน นั่นน่ะสิ นี่รับประทานอาหาร เชิญเรือนไทยด้านบน ติ๊ด ติ๊ด ไม้หักไหม โต๊ะยี่สิบสี่นะคะ
ขึ้นตรงนี้คือขึ้นตรงกลาง
ตรงกลางแล้วกันวิวจะได้สวยๆหน่อย เหมือนอยู่ทางเหนือนะกระเจ้า เราตักปลาคาร์ฟกลับบ้านได้ด้วยอ่ะ
อยู่ไหนอะโต๊ะยี่สิบสี่
ไม่รู้ว่าต้องถามเขา
โต๊ะยี่สิบสี่ตรงไหนอะคะ
อ๋อ นั่นไงเขาเห็นเรากันหมดแล้วล่ะพี่ว่า
เขาเห็นหมดแล้วแหละ ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้ว
ขอบคุณนะคะ Happy birthday โอ้โหสวัสดีค่ะ to you ฮิฮิ Happy birthday to you ฮิฮิ Happy birthday ฮิฮิ Happy birthday to you ฮิฮิ Yeah Happy birthday Happy birthday to you นี่ใครผมงอกเต็มหัวเลย ไปดีกว่า
แล้วก็อันนี้อันนี้
อ่ะ อันนี้พี่กิ๊ฟพี่หน่องฝากมาให้
อันนี้พี่กิ๊ฟพี่หน่องสั่งมา
เอาทำไมไม่อันนี้อันนั้นให้เราดิ ของแพง อันนี้ให้เขา
โอ้ย
เอาไม่ได้
ก็บอกว่าให้เอาอันเนี้ยให้พี่แล้วอันเนี้ยเอาไว้
จุดเองเป่าเองเป็นไง เดี๋ยวพี่แจวเรือก่อนแป๊บนึง อันนี้เขาให้เป่าได้ยังไงหรือว่าต้องตัด อาริมนู้นยังจกข้าวเหนียวไม่เสร็จ อาริมนี้ถ่ายรูป
เสร็จแล้ว
อยู่
ต่อได้ยังหรือว่าไป
ได้เถอะเดี๋ยวไม่
ยังไม่ขอบกระดาษ
ไม่เดี๋ยวคนอื่นไม่กินไงเวลาเป่า ไม่มี วิชหรอ อะไรนะ
ทำแปลว่าทำแม่มด
เอา
make make a wish
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่คือพูดธรรมดาก็ได้ทำไมต้องทำแบบ make a wish แบบเสียงแบบโอ้โห
เขาจะต้องแบบว่าแม่นว่าเขาจะจะด่าหนูเลย
เดี๋ยวถ่ายแล้วแท็กแชมป์ดีกว่า
เออเอาเอาเทียนออก
อย่าเดี๋ยวมันก็มา
งั้นเอาไว้อันนี้จานหนูก็ได้
เออเก็บเทียนไว้เก็บเทียนไว้
เก็บเดี๋ยวไม่เป่าอีกเหรอ
เอาไว้เป่าอีกเหรอ
อันก็พออันเดียวไป
เค้กเราอร่อยนะ
อร่อยมากคือตอนแรก
ดีดีไม่กินกระดาษเข้าไปด้วย
ตอนแรกอะคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเอากลับหรือเปล่า
อืมไม่เหลือซากเลยค่ะ
ไม่เหลือเลยไม่พอด้วย
ซากอารยธรรม ขณะนี้นะครับเป็นการต่อสู้กันระหว่างไทเรโนซอรัสเร็กซ์กับแรปเตอร์นะครับ อีนี่คืออีทีเร็กนะครับ อีนี่คืออีแรปเตอร์โอ้ โอ้มีการกัดผิดกันเกิดขึ้นเล็กหน่อยนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วนะฮะเท่าที่จับสังเกตนะฮะ อีนี่แพ้ทุกทีฮะสักพักหงายท้องอีแรปเตอร์กัดคอ <laughs> อีหมาต้องหมาต้อง เล่นกันทั้งวัน เล่นกันทั้งวันแล้วอยู่ๆพอถ้าเงียบนี่ก็คืออะไร
หลับ
ปลั๊กหลุด
ไม่ใช่ปลั๊กหลุดชาร์จแบต
ไหน พี่เทลพี่เทลไททันพี่เทล
พี่เทลไททันโทลี่
นอนไม่สนใจน้องจ้ะ
โท ลี่นางไม่อยากลงจากโซฟานางก็จะไม่สนใจเรา
ฉันอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร
<laughs>
วันนี้เขาก็นั่งหวงกระดูกเขาอยู่นั่นน่ะกระดูกของเขา
ถามว่าแท้ไหมเปล่าหลับ
ไม่แท้ แต่ห่วงน้อง
นอนเฝ้าเฉย
เฮ้ยเอาตีนยันหน้าได้ไงตัวสูงกว่าเอาตีนยันหน้าเฮีย <laughs> เอาแล้วเอาแล้วครับเข้าท่านอนอีท่านชายแน่ นั่นแหละโดนแล้วโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้ว เดี๋ยวว่าตอนนี้ทีเล็กอยากเล่นกับคนมากกว่าแล้วลูกเหรอ ทีเล็กทีเล็กแรปเตอร์แรปเตอร์โอ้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 โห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 หน้าเขายืดแล้วเออ นั่งดูหมากัดกัน พร้อมกับดมกลิ่นหอมรันจวน เห็นผมเล็กอย่างงั้นผมดุนะครับผมดุนะครับนานนานนาน <laughs> ทีเล็กสู้ไม่ได้แล้วจ้ะ ทีเล็กสู้ไม่ได้แล้วจ้า หนีดีกว่าสู้ใครได้มั่งเนี่ยอะสู้ใครก็ได้มั่งเนี่ยเราอะฮะ ชอบไปแหย่เขาให้เขาโมโห เหมือนกัน เวลานั่นแหย่พี่ทอพี่ทอโมโหวิ่งหนีรอบบ้านเลย โอ้โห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 เขาทำท่าเหมือนกันแต่เขาเอาเท้ายันหัวน้องไว้ อย่ากัดผิดนะพี่เทลอย่ากัดผิดนะลูก พอแล้วพอแล้วเบาได้เบาเลยดูรอยกัดผิดยังอยู่นะ โอ้โอ้ไปกินน้ำไปไปกินน้ำไปไปกินน้ำได้ละพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูกเหนื่อยแล้วหืม นี่ก็คือแก๊งตู้ปลารวมของเราที่ไม่เคยอิ่ม ให้กินทั้งวันทั้งคืนก็ไม่อิ่ม
ดูดูดูนางไล่มารอดู
เออเขาเรียกปลาอะไรนะเนี่ยปลาปลาเทวดา
ปลาเทวดา
แล้วก็มีปลาเสือเยอรมันมีปลากระดีกระดีนางฟ้ากระดีแดง แล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่เรียกว่าปลาปลาปลาสลิดปลอมปลาสลิดตาแดง แล้วก็ปลาตัวเล็กอะไม่รู้ปลาอะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ เฮ้ยปลาไอ้นั่นพี่หายไปไหนวะ ไอตัวที่มันเหมือน อ๋ออ๋อนี่นี่อยู่ข้างล่างข้างล่าง มันจะเหมือนปลาฉลามหน่อยๆตอนแรกเอามาสองตัวโดดออกมาแห้งอยู่ข้างนอกตัวหนึ่งไม่รู้โดดได้ยังไง Amazing มากท่านผู้ชม
ที่มีฝา
มีฝาปิดแต่โดดออกมาได้ค่ะ Amazing มากค่ะท่านผู้ชมในที่สุดนางก็ได้กระดูกที่พยายามจะขโมยจากพี่ทอรี่มาเล่นแล้วนะคะ มีความสุขมากรู้แหละมีความสุขสุดคือเล่นกันส่วนใหญ่ก็จะเน้นแบบพรุ่งนี้เจ็บคออะนะ
เสียงดัง
เหมือนขู่กันมากกว่าแล้วเนี่ยได้ของเล่นมาแทะเล่นนะฮะก็จะแย่งกันแทะเล่น เดี๋ยวก็เล่นกันอย่างแบบสุภาพชนแต่ตอนนี้แกแกไม่ใช่สุภาพชนแกชนกล้องฉัน โอ้ยแน่ดีเทลได้ไปแล้ว ทำไมเหม็นมันตด ตดหมา แต่แย่งกันตรงอื่นก็ไม่ได้จะไม่แย่งกันบนขา เอาเข้าไป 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 ฉันจะไปถ่ายปอมปาดัวฉันแล้วแกเถิบไปได้แล้ว กี้เพิ่งล้างตู้น้องปอมปาดัวไปนะคะ แต่ที่เห็นเหมือนเอ่อ snowflake ตรงนี้ก็คือ ล้างตู้เสร็จปุ๊บ ขึ้นมาลอยแทบจะกระโดด กดดันขอกินข้าวก็เลยเอาหัวใจวัวมาให้กินเนาะ มันก็จะมีเป็น เป็นหัวใจวัวผสมด้วยตัวเขาเรียกอะไรอะ เหมือนตัวเคยอะค่ะ เป็นเคยจืด ก็จะมีผัก spinach นะคะ มาให้เขากิน ก็เพื่อที่จะสุขภาพเขาพร้อมกับกระเทียมนะ เราถือของกินมาให้กินเราก็จะนึกว่าถือแหนมมา จะเอาไปย่าง กินเป็นแหนมมาเลย สวยไหมตัวนี้มีกี่ตัวนะ อันนี้กำลังขุนให้ไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อยจะเอาออกไปข้างนอกนะ แล้วเดี๋ยวจะไปเอาไซส์เล็กข้างนอกมาขุนให้มันโตขึ้นอีกนิดนึง ไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็เกือบได้แล้วอยู่ตู้นอก คือตู้นอกมันจะเป็นอบอุณหภูมิแบบแบบร้อนเลยอะออกไปคือร้อนเลย มันจะได้กินเก่งๆ มาแล้วนี่ อันนี้เป็น Blue Diamond นะคะ Blue Diamond ไม่ใช่ Blue Dragon ตัวสีฟ้านี่เป็น Blue Diamond ตัวนี้เป็นเอ่อพันธุ์อะไรก็ไม่รู้อะ ชื่อมันเยอะเหลือเกิน Snake Skin เหรอ ก็ไม่ใช่อีก โอ้ยไม่รู้ ต้องไปถามคนขายนะ คนขายบอกพันธุ์ใหม่ทุกทีเลยได้มา มันก็คล้ายๆกันทุกอันเลยอะ แต่ชื่อพันธุ์แม่งไม่เคยเหมือนกันเลย ถ้าเราอยากจะเลี้ยงปลาปอมเราก็ต้องศึกษานิดนึงแหละ แต่อันเนี้ยความสวยของเขาคือเขามีลายเห็นปะแต่ว่าเขาจะมีคาดตรงตา มันก็จะเป็นผสมเหมือนปลาป่าอะไรประมาณเนี้ย ส่วนอันเนี้ยจริงๆอ่ะมีตัวหนึ่งโตเต็มที่แบบเกือบจะได้ผสมแล้วโดดออกมาตายเสียใจก็เลยซื้อนี้มาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะมาให้ใหญ่หน่อย ใหญ่หน่อยจะได้คู่กับตัวที่อยู่ข้างใน นี่ก็มีมีเพชรในตมอยู่หนึ่งคนนะคะ คนนู้นสวย คนนู้นสวย ส่วนไอ้คนนั้นเป็นเป็นเนื้อเป็นสีทรายๆหน่อย วันนี้คืนนี้ถ้าไม่ทรายเขาก็จะออกเป็นสีส้ม แต่ถ้าแบบเพิ่งเปลี่ยนน้ำใหม่มีความตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกเป็นสีทราย แต่นี่คืออึเยอะมากเลยนะเนี่ย เพิ่งดูดไป เอ่อ ไม่ต้องสนใจเสียงไดโนเสาร์ที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นแก๊งปลาเหรียญสิบเรานะคะ กระปุกลุกกระปุกลุก ชื่อปลาเสือสุมาตราสั้นนะ มีทั้งหมดสามสี ก็เลี้ยงคู่กับปลาแพะ มันจะได้กินเศษอาหารก้นตู้ ถือว่าอายุยืนเนาะ ไม่ค่อยตาย เปลี่ยนน้ำน้อย เออ สำหรับสำหรับคนที่แบบโคตรขี้เกียจอะ ซื้อไปเลี้ยงเถอะ แต่อย่าเอาทรายอย่าเอาอะไรใส่ก้นตู้นะ มันจะแบบหมักหมมอะ ถ้าเลี้ยงแบบนี้แล้วเอาหอยใส่เข้าไปหน่อยช่วยดูดเนี่ย โอ้โห ประมาณแบบเป็นเดือนเลยอะกว่าจะล้างตู้ทีนึงอะ ดี น่ารักด้วยอ้วนจุ้มมุมจุ้มมุม เอ่อ คนนี้เป็นพี่จุ่มมุมที่ช่วยชีวิตขึ้นมาจากบ่อปลาคาร์ฟนะคะ ตอนเจอก็คือหงายแท้งเท้งเต้งแล้วก็ตัวเปื่อยมาก คีบเปื่อยมาก ตาบอดแล้วหนึ่งข้าง อาการล่อแร่มากตอนแรก อันนี้ก็คือแช่ ยาเหลืองมาวันนี้เป็นวันที่ประมาณวันที่สิบละ เปลี่ยนน้ำทุกวัน แช่ยาเหลืองใส่เกลือ แล้วก็วันนี้ทาเยนเชียนไวโอเลตเพิ่มไปนะคะ เขาก็กินข้าวได้แล้ว ก็คือหมายถึงว่า เอาข้าวใส่ลงไปให้ แล้วก็เนื่องจากตาน่าจะบอดสองข้าง เอาหัวจุ่มลงไปพอได้กลิ่นข้าวดูดรวบเดียวหมดสิบกว่าเม็ด สุดติ่ง หายเร็วนะจุ่มหมู แต่ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะเนี่ย พอกินข้าวแล้วก็อึได้ หรือพ่นข้าวกลับออกมาวะนะต่อไปก็จะเป็นการรีวิวตัวท็อปของบ้านนะคะ ไฮยา ในในยา เคยดูไหม Lion King อ่ะ Lion King ผู้ทำท่าชนะเลิศนอนกับแม่บนโซฟาจ้ะ ฮะ เพราะว่าต้องการอีกสองตัวข้างล่าง ถึงการถอนหายใจใช่ไหมเมื่อกี้ ฮะ
น้องเล่นกันแบบ
ต่อมาก็เป็นปลาขาบของเรานะคะ ไม่ใช่ตะขาบนะคะ ปลาขาบ อันนี้ก็ไม่ได้เปิดไฟก็จะมืดๆหน่อย แต่ตัวก็ใหญ่มากอะนะ ถ้าเทียบกับของบ้านแม่กิฟก็ใหญ่มากจริงๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามารีวิวปลาคาร์ฟเพราะว่า <laughs> เข้าไม่ค่อยถึง ส่วนใหญ่การรับผิดชอบให้ข้าวปลาคาร์ฟก็คือจะเป็นปูกิ นู่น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 ทุกคน ตัวนู้นที่ซื้อมาแล้วคนขายบอกให้มาลุ้นเอาถ้าขึ้นก็สวย ขึ้นดำจะเต็มแล้วน่ะ โคตรสวยเลยตัว นั่นน่ะ อีดำทุลักทุเล ตั้งชื่อให้
<laughs> ทุลักทุเลตั้งแต่ละตัว
อืม เอาก็พี่วิลลี่บอกต้องตั้งชื่อน่าเกลียดน่าเกลียด นี่นี่นี่ตัวนู้นเห็นไหม ตัวตัวมุมเนี่ยเนี่ยที่ว่ายมาหัวว่ายมาชนกับไอไอตัวทอง ตอนแรกไม่เห็นสีดำเลยนะ เอามา ตอนนี้สีดำขึ้นจะเต็มหลังเต็มตัวแล้วนะครับ ส่วนอันเนี้ยรู้สึกว่าปลาหนังดอยเนี่ย พี่ Tiger Silver กับ Tiger Gold อ่ะ รู้สึกเป็นปลาหกสิบบาทที่ซื้อมาแล้วคุ้มมากเลยนะ มันใหญ่แล้วลายมันสวยมากเลยนะ ว่าไหม พี่ว่าลายมัน balance อะ คือพี่พี่อาจจะคิดไปเองเข้าข้างปลาตัวเองอะ ว่าลายมัน balance ดี ส่วนคนนี้ก็ค่าตัวแพงนะคะ อีนางซอมบี้ อะไรก็ฆ่าไม่ตาย จะตายจะตายหลายรอบแล้ว ส่วนอันนั้นเคยเป็นอดีต mini heart มี many heart หลายใจ ตอนนี้สีหายหมดเหลือสีขาวอย่างเดียว นู่นนู่นอีนางซอมบี้มันไปนู่นละ พี่ซอมบี้ พี่ซากุระ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่บอกว่าลุ้นลุ้นขึ้นมาก น้องนกคู่ของเราก็ได้อยู่อย่างสงบสุข เออทำไมรู้สึกกล้องสั่นๆ เธอทำอะไร <laughs> อะไร ไททันทำอะไรอ่ะ ฮะ บลูทูธ <laughs> แหมมีคนปกป้อง มีคนปกป้องผม